MFI Indicator ที่บางคนอาจจะยังไม่รู้จัก แต่ว่าความจริงแล้วใช้ดีกว่า RSI ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ออมจะมาแชร์เทคนิคการใช้งาน MFI ที่ไม่ได้คำนวณแค่ราคาเท่านั้น แต่ว่ามีการคำนวณทั้งราคาแล้วก็บวก volume เข้ามาเพื่อเพิ่มความมั่นใจด้วยค่ะ ขอบอกเลยว่า indicator นี้แม่นยำมากค่ะ ถ้าพร้อมที่จะไปดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ออมและอาจารย์ Larmy ด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับ MFI นะคะ MFI เนี่ยหรือว่าย่อมาจาก Money Flow Index Indicator นะคะ เป็น Indicator นะคะที่วัดจากโมเมนตัมค่ะ ก็คือเขานะคะจะวัดปริมาณเงินที่ไหลเข้าหรือว่าเงินออกของหุ้นนั่นเองค่ะ โดยนะคะนักเทรดเนี่ยเขาจะใช้ตัวนี้นะคะ โดยเขาเนี่ยจะอาศัยทั้งการคำนวณด้วยราคาแล้วก็ volume 2อย่างนะคะ เพื่อพิจารณาการไหลของกระแสเงินนะคะ และแรงซื้อแรงขายในตลาดนั่นเองค่ะ โดยในภาพนี้นะคะก็จะเป็นรูปภาพของ Indicator MFI ค่ะ โดย MFI เนี่ยเขาก็จะมีการวิธีการใช้งานเนี่ยคล้ายๆกับ RSI เลยค่ะ แต่ว่า MFI เนี่ยเขาจะดู Overbought Oversold นะคะ ซึ่งค่า 80 เนี่ยก็คือเกิด Overbought ค่ะ ก็คือมีแรงซื้อมากเกินไป พอซื้อมากเกินไปเนี่ยก็ทำยังไงคะ ซื้อมากเกินไปเนี่ยของแพงก็ทำให้คนขายถูกไหมคะ เป็นสัญญาณเตือนเนาะ ส่วน Oversold เนี่ยอยู่ที่ 20 เนี่ย คือถ้าเขาราคาต่ำกว่า 20 เนี่ยก็คือเกิด Oversold Oversold เนี่ยก็คือแรงขายมากเกินไปค่ะ ซึ่งถ้าเผื่อคนขายมากเกินไปหรือว่าขายเยอะๆแล้วเนี่ยราคาถูก คนก็จะซื้อทำให้ราคาขึ้นถูกไหมคะ และนี่ก็เป็นหลักการง่ายๆนะคะของ MFI นั่นเองเนาะ ซึ่งข้อแตกต่างนะคะที่ทำให้ MFI และ RSI แตกต่างกันเนี่ย คือง่ายๆเลยก็คือ RSI เนี่ยคือเขาจะคำนวณแค่ราคาเนาะ คือราคาขึ้นเนี่ย RSI เนี่ยเขาก็จะขึ้นตามราคาลง RSI ก็ลง แต่ว่า RSI เนี่ยก็จะเกิดสัญญาณที่บ่อยครั้งค่ะ ส่วน MFI เนี่ยเขานะคะก็จะเป็นการคำนวณด้วยราคาแล้วก็บวก volume มี volume เข้ามาเสริมด้วยนั่นเองนะคะ ซึ่งก็คือ เขาจะแม่นยำกว่า แต่ว่าเขาเนี่ยอาจจะให้สัญญาณที่ไม่ได้มีความเร็วเท่า RSI นะคะ สัญญาณน้อยกว่า แต่ว่าก็แม่นยำด้วยเช่นกันเนาะ เดี๋ยวเราจะลองไปดูภาพตัวอย่างกันเลยค่ะ โดยตัวอย่างนี้นะคะ ก็ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นกราฟราคานะคะ เป็นราคาเนาะ บวกดูกับ volume และตรงกลางเนี่ยก็จะเป็น MFI ส่วนข้างล่างเนี่ยเป็น RSI นั่นเองค่ะ สีเหลืองคือ MFI นะคะ ซึ่งดูนะคะว่า พอการเกิดนะคะ พอด้านบนเนี่ย เกิด overbought ใช่ไหมคะ ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเกิด overbought ของ MFI เนี่ยบอกแล้ว แต่ด้านล่าง RSI เนี่ยเขาไม่ได้บอกเนาะ พอตรงนี้เนี่ยเราเห็นสัญญาณแล้วนะคะ พอสิ้นสุดเนาะ สิ้นสุดที่จุดนี้นะคะ สักครู่นะคะ ตรงนี้นะคะ พอจุดนี้เนี่ย พอสิ้นสุดที่จุดนี้ปุ๊บแล้วเนี่ย เรานะคะก็อาจจะเป็นสัญญาณการขายหรือว่าเรา short ลงมานั่นเองเนาะ ตรงนี้เนี่ย แต่ว่าถ้าเราดูนะคะว่าอันนี้ MFI ตรงนี้ออมไม่ได้เขียนมาให้ต้องขออภัยนะคะ MFI เนาะ ส่วนตรงนี้ก็คือด้านล่าง RSI เนาะMFI เนี่ย ตรงนี้เขาบอกถึงจุด overbought แล้ว แต่ว่า RSI เนี่ยเขาไม่ได้บอกนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย พอเราเห็นว่าเป็น overbought แล้วเนี่ย เรากด sell ลงมาเนาะ เป็นยังไงคะ ราคาก็ลงมาแบบนี้เลยเนาะ ก็จะแม่นยำด้วย ส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะ เขาบอก oversold นะคะ ซึ่ง RSI โอเค เขาก็บอกเหมือนกันเนาะ พอเกิดตรงนี้ปุ๊บ เราเข้าซื้อ buy เข้าไป ราคาก็ขึ้นตามด้วยอย่างนี้เลยนะคะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ย ให้เราสังเกตเนาะ ตรงนี้เนี่ยเขาก็เกิดเหมือนกันใช่ไหมคะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ย ไอ้ก่อนหน้านั้นอ่ะ อันช่วงที่1เนี่ยเขาไม่ได้บอกเนาะ ของ RSI เนี่ยเขาไม่ได้บอก เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะเสียโอกาสในการที่เราจะ sell ลงมาในช่วงนี้เลยเนาะ เพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะก็คือ MFI เนี่ยเขาก็จะค่อนข้างที่จะแม่นยำในจุดนี้ด้วยนะคะ เพราะเขานำ volume มาคำนวณด้วยนั่นเอง ส่วนอันนี้นะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งให้เราสังเกตตรงนี้เลยเนาะ ตรงนี้นะคะ ด้านบนใช่ไหมคะ เกิด overbought ค่ะ ด้านบนเนาะ ตรงนี้เกิด overbought เกิดขึ้น ตรงนี้เกิด 2 จุดเลยเนาะของ MFI นะคะ แต่ว่า RSI เนี่ยเขาไม่ได้บอกนะคะ RSI เนี่ยเขาไม่ได้มีสัญญาณบอกเนาะตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยพอเราเจอของ MFI แล้วเนี่ย ให้พอแล้วเราก็ sell ลงมานะคะ เป็นไงคะ ราคาก็ลงตามแบบนี้เลยเนาะ อันนี้นะคะก็เป็นการเปรียบเทียบ 2 ตัวเลยนะคะ และอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะลองมาดูในของ MFI แบบ ตัวเดียวกันบ้างนะคะMFI เนาะ ในช่วงนี้นะคะ เกิด overbought นะคะ แต่ว่ามีอีกสิ่งหนึ่งให้สังเกตกันนะคะ คือช่วงที่เขาเกิด overbought เนี่ย ให้เราสังเกตคู่กับ volume เลยนะคะ เพราะว่า MFI เป็นการคำนวณราคาและ volume นะคะ เพราะฉะนั้น พอเกิด overbought แล้ว volume เพิ่มขึ้น จากก่อนหน้าเนาะ แบบนี้เป็นการยิ่ง confirm นะคะ แล้วพอเขาจบ overbought ตรงนี้นะคะ เราเกิดสัญญาณแล้วก็ sell เป็นยังไงคะ ราคาเขาก็ลงมาแบบนี้เลยเนาะ เป็นตามสัญญาณของ MFI เลย แบบนี้ก็จะค่อนข้างที่จะแม่นยำเลยเนาะ อย่างนี้ค่ะ ตัวอย่างนี้ก็เหมือนกันนะคะ ตัวอย่างนี้ก็เหมือนกันเนาะ ตรงนี้นะคะ เกิด oversold นะคะ เกิด oversold เนาะ พร้อมกับมี volume ด้วยนะ เกิด oversold พร้อมกับมี volume ขึ้นมาด้วยแบบนี้ เป็นยังไงคะ เกิดสัญญาณ buy เนาะ เกิดสัญญาณ buy พอเรา buy ปุ๊บ ราคาเขาก็ขึ้นตามแบบนี้เลยนะ เห็นไหมคะว่าเขาก็ค่อนข้างแม่นยำเนาะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็เกิด overbought อีกครั้งหนึ่งนะคะ เกิด overbought อีกครั้งหนึ่งเราก็ sell ตาม ราคาก็ตกลงมาแบบนี้เลยเนาะ อันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างจะแม่นยำด้วยค่ะ ในภาพนี้ก็เหมือนกันค่ะ ก็คือเขาก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากนะคะ ตรงนี้เนาะ ก็คือดูง่ายๆเลยว่า คือ MFI นะคะ MFI เนาะถ้ามากกว่า 80 คือ overbought ถ้าน้อยกว่า 20 คือ oversold ซึ่งตรงนี้เนี่ยเกิดทั้ง overbought แล้วก็ oversold ตรงนี้ overbought ปุ๊บ sell ราคาลงเนาะพอเจอช่วงที่ราคาต่ำกว่า 20 เกิด oversold ปุ๊บเรา buy ขึ้นราคาเขาก็ขึ้นตามแบบนี้ พร้อมมี volume นะคะ 2 จุดนี้นะคะ มี volume เพิ่มขึ้นมาเป็นการ double confirm เลยเนาะตรงนี้นะคะ และ MFI นะคะเขาก็ยังมีข้อควรระวังด้วยเนาะข้อควรระวังนะ แล้วก็ข้อที่เขาจะใช้ได้ดีนะ ก็คือ MFI เนี่ยก็คือเขานะคะจะเหมาะกับตลาดช่วง sideway นะคะ เพราะอะไรถึงเหมาะกับตลาดช่วง sideway พี่ๆดูตรงนี้เลยเนาะถ้าเขา sideway อยู่ในกรอบเนี่ยเขาก็ชนขึ้นลงขึ้นลงตามแนวรับแนวต้านนี้นะคะ แล้วเราลองสังเกตดูตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ oversold นะคะ oversold พร้อม volume เรา buy ขึ้นราคาก็ขึ้นนะคะ ไปชนปุ๊บด้านบน อย่างนี้ใช่ไหมคะเนาะแล้วตรงนี้นะคะ oversold อีก oversold อีก พร้อมมี volume เพิ่มขึ้นอีกแล้วก็ buy ปุ๊บราคาเขาก็ขึ้นเนาะราคาก็ขึ้นเลย ตรงนี้นะคะอันนี้เนาะอันนี้ overbought เหมือนกันใช่ไหมตรงนี้ก็ overbought ใช่ไหม overbought ปุ๊บ sell ราคาก็ลงมาอย่างนี้นะคะแบบนี้นะคะ ถ้าในกรอบ sideway เนี่ยก็จะค่อนข้างใช้ได้ง่ายนะคะ ค่อนข้างเหมาะสมกับการดู overbought oversold นะคะ แต่ว่าอีกแบบหนึ่งนะคะ แบบไหนที่ไม่เหมาะสมเท่าไหร่ก็คือ ไม่เหมาะสมกับตลาดขาขึ้นหรือว่าขาลงเลย คือถ้าเขาเป็นเทรนขาขึ้น หรือว่าเป็นเทรนขาลงเนี่ย จะไม่เหมาะกับการดู overbought oversold ค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าจะเกิดการที่สัญญาณเนี่ยเขาจะผิดพลาดบ่อยนะคะอย่างเช่นตรงนี้นะคะ เกิด overbought เกิดขึ้น ถ้าเรา sell เป็นยังไงคะ ตายเลยนะคะ ตรงนี้เนาะ เพราะว่าราคาเขาขึ้นไปเรื่อยๆเนาะตรงนี้เห็นไหมคะ เกิดสัญญาณ overbought หลายจุดเลย แต่ว่าเทรนเขาเทรนใหญ่เนี่ยเป็นขาขึ้น เราไม่ควรที่จะเป็นชาวสวนเนาะ หรือว่าสวนเทรนนะคะ ถ้าเทรนเขาเป็นขาขึ้นนะ การดู overbought oversold เนี่ยจะไม่ค่อยเหมาะนะคะ จะเหมาะกับตลาด sideway มากกว่า ซึ่งถ้าตลาด sideway เนี่ย overbought ปุ๊บเรา sell oversold ปุ๊บเรา buy แบบนั้นก็จะเล่นค่อนข้างที่จะง่ายกว่า เพราะเขาก็จะ sideway อยู่ในกรอบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อที่ควรระวังเนาะ แล้วก็ข้อที่เหมาะสมที่จะเล่นกับตัว MFI นี้นะคะเป็นยังไงกันบ้างคะกับ indicator ใหม่ MFI นะคะที่ได้นำมาในวันนี้นะคะ ซึ่งเขานะคะมีความแม่นยำเพราะว่าเขาได้นำราคาบวก volume มาคำนวณเลยเนาะค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย